ดีทุกคนเราเจอตะกร้าของเล่นมากมายเลยทุกคนจนล้นออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีของเล่นอะไรในตะกร้ากันบ้างนะคะ นี่คือช้าง หมุนตัวได้เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลย นี่ นี่หมุนแบบนี้เลยนะคะ ว้าวโอเค เรามาดูตัวถัดไปดีกว่า นี่ตัวแรก ตัวที่สองเจ้าหมาน้อย a dog อ้าว นี่ สั่นหัวสั่นหางขยับตัวไปเลย อ้าว โอเค เราจะให้ดูแบบรวดเร็วไปเลยนะคะทุกคนจะได้ดูครบทุกตัว ตัวต่อไปเป็นเจ้า dinosaur โอ้ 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 my god dinosaur เดินไม่ไหวแล้วอ่ะ โอเค นี่สามตัวแล้วนะ มีตัวสีแจมๆทั้งนั้นเลย อันต่อไป รถ คา นี่ โอ้โห โอ้โห รถคาโอเค มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเจ้า dragon มังกรโหเหาะไปเลยสิครับ ว้าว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 นี่ โอเค นี่ตะเดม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 นี่ เจ้าช้างน้อยของเราก็มา ว้าวว้าวว้าวนี่ ตัวต่อไปของเราเป็นเจ้า buffalo buffalo มาแล้วจ้า ว้าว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 โอเคทุกคนตะกร้าของเล่นยังไม่จบนะนี่ ยังเหลือกระทิงแล้วก็กัปตันอเมริกานะโอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย